นี่นะคะ เราก็ได้เครื่องใหม่มาแล้วนะคะ ก็เป็นจากศูนย์ AIS นะคะ ใหม่กิ๊บ
นี่นะคะ พอเราเลือกสีได้เขาก็จะที่ศูนย์เขาก็จะให้เราเลือกสี แล้วก็ให้เช็คเครื่องนะคะว่าเครื่องโอเคไหม ถ้าว่าเครื่องมีปัญหาก็คืนได้ภายใน 7 วันนะคะ แล้วก็รับประกัน 1 ปีนะคะ ซื้อกับศูนย์นะคะ ก็จะมีรับประกันให้เรา 1 ปีนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะก็ศูนย์ AIS นะคะ นี่นะคะเราก็ได้สอยมาเป็นสีเขียวนะคะ เขียวอ่อนๆสวยมากค่ะ เขียวอ่อนๆ ก็จะเป็นรุ่น iPhone 11 นะคะ นี่นะคะก็สวยมาก ทดลองกล้องสวยมากเลยนะคะ